สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้อยู่บ้านกวางง่อยนะครับ มีงานทำบุญ เอ่อของสำนักงานดนตรีรถแห่ดาวเคียงเดือนนะครับ มีหมอลำครับพี่น้องครับ หมอลำอยู่ไสก็จะมีแม่ค้าติดตามไปนำเพียบเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันครับ ร้านสุดท้ายนี่นะปังๆครับมื้อนี้ขายดีๆแม่ค้าครับ ขายดีๆทุกคน ครับผมโอ้มีแต่เนี่ยเป็นตะเสียบเลยนี่ครับ ลูกชิ้นยืนกินนั่งกินก็ได้ นี่ก็มี นี่ดักแด้ก็มี โอเคครับ อู้ไปค้าขายดีนะครับเด้อ สุดยอดเลย ไอ้ทวนทวนๆครับพี่น้องครับ มาเลยครับเด้ออยู่บ้านกวางง้อยครับวันนี้มาสร้างวดเบิดนะครับ <laughs> มาหลายๆมื้อนี้มาหลายเท่แน่นอน <laughs> โอ้ มาจากประเทศเกาหลีครับพี่ครับพี่น้องครับ นี่เดินทางมาจากเกาหลีเลยขายดีนะครับเฮงๆปังๆครับผม <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี มา ขึ้นลบเลยว่ะนะ <laughs> เออนะ บรรยากาศนะครับ ที่บ้านกวางงอยวันนี้มีหมอลำนะครับ ขายดีๆเด้อ เดี๋ยว เอฟ ซี มาติมกันละกันขายมาท่านดอก <laughs> นะ ขายดีๆเด้อครับแม่ค้าขายดีๆเด้อ ครับ นี่บรรยากาศนะครับ นี่ ขายดีๆนะครับ ปัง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  เครื่องดื่มก็มี
ชอบวานความหวังแล้วไว้
ครับ อู้
ย้อนลืมบ่ได้ ตาบ่ทิ้งใจ ตัวให้ คิดฮอ
เปิดเพลงเลย
ดเฮ็ดหยัง
กำลังเศร้าเช็คอยู่
โหลดโหลดเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวนะครับเป็น มวนมวนๆเด้อมาดิ <laughs> โอ้ ขายดีขายดี โอ้เนี่ย ตัวนี้นี่ ขายดีนะครับ โอ้ มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรนะครับ นี่นะครับ มีหมอลำที่ไหนก็จะมีแม่ค้าตามไปด้วยนะครับ ขายดีครับ ขายดีๆ เดี๋ยว เอฟ ซี มาเติม เห็ดบ่ทันดอก <laughs> สุดยอด ขายดีนะครับ <laughs> เออโอ้พ่อค้าเตรียมไว้เลยครับ ขายดีนะมาสิพ่อได้ทาย <laughs> โอ้ เป็นตาแซ่บครับนี่ หมูหยองไส้กรอก แต่ละสูตรโอ้ยถือใจเล็กน้อยแน่นอนเลยครับนี่ โอเคครับผม ขายดีๆครับครับปัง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  โอ้ เป็นตะกินนะครับนี่โอ้ย เป็นตาเสียบครับ ขายดีๆนะครับเด้อครับ อืม บรรยากาศแม่ค้าล้นออกมา ท้องถนนเลยครับทุกคน ท้องถนนออกมาเลย ขายดีๆนะครับ นี่ สุดยอดเลย โอ้โห แมงแมงแมง ยี่สิบบาท ขายดีๆ ปังๆครับ ดูกระท้องถนนครับพี่น้อง แม่ค้าล้นออกมาทางถนนเลยพี่น้อง เออจังใดก็ขายดีคือเก่าล่ะครับ <laughs> ปังๆเด้อ ขายดีแน่นอน นี่ ขนาด เอฟ ซี ยังไม่ทันเข้ามาเด้อนี่หมอลำ เอฟ ซี หลายครับบ่ต้องห่วงมื้อนี้ ทำให้ทางอะไรก็ไม่เข้าที่ก็มีครับพี่น้องโอ้โห สุดยอด